VIVO ครับเผยดีไซน์ของ vivo X300 แล้วก็ X300 Pro ว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นถัดไปที่สานต่อจาก X200 ครับ เตรียมตัวจะเปิดตัวเดือนตุลาคมนี้แล้วครับ หลังจากที่ vivo X200 Series เปิดตัวไปครับ ได้สร้างชื่อเสียงการถ่ายภาพให้กับ VIVO ได้แบบกระหึ่มมากๆครับ ล่าสุดครับผู้ดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายผลิตภัณฑ์ของ VIVO ครับ ได้ปล่อยภาพโปสเตอร์ teaser ของสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นถัดไปครับ นั่นก็คือ X300 ครับ เผยให้เห็นดีไซน์ตัวเครื่องอย่างชัดเจนครับสำหรับรอบนี้ โดยในภาพดังกล่าวนะครับก็จะประกอบไปด้วย vivo X300 แล้วก็ X300 Pro ครับ ซึ่งจะมี สอง รุ่นด้วยกัน ซึ่งการดีไซน์ของทั้ง สอง รุ่นนี้ครับจะมีความเรียบแบนมากกว่า X200 แล้วก็ X200 Pro ครับ รวมถึงตำแหน่งแฟลชด้วยครับที่จะย้ายไปอยู่มุมด้านข้างของด้านหลังตัวเครื่องครับ โดย X300 ครับจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันก็คือสีฟ้าและก็สีชมพูครับ ในขณะที่ X300 Pro เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง สีเหมือนกันก็คือสีดำและก็สีเบจซึ่งจะให้ดูความพรีเมียมและก็หรูหรากว่าครับ แล้วก็ทั้ง vivo X300 และก็ X300 ครับจะประกอบไปด้วยโมเดลกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ซึ่งยัง co กับเลนส์ ZEISS เหมือนเดิมครับ ถึงขั้นที่ว่าผู้บริหารของ VIVO ครับได้เผยภาพตัวอย่างที่ถ่ายจาก vivo X300 เลยครับ ซึ่งในรุ่นมาตรฐานเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลครับสำหรับเลนส์หลักนะครับ ในภาพนี้เองนะครับจะถ่ายด้วย vivo X300 ครับซึ่งมีความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ความยาวโฟกัสเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามมิลลิเมตรครับ ซึ่งจะเก็บรายละเอียดได้อย่างชัดเจนและก็dynamic สีเนี่ยได้อย่างแม่นยำมากๆครับ แล้วก็ยังได้โพสต์ภาพตัวอย่างที่ถ่ายจากกล้องซูมเทคโนโลยี เอ พี โอ ครับ ซึ่งเป็นการลดความคลาดเคลื่อนของการเก็บรายละเอียดสีของ vivo X300 Pro ครับ ซึ่งมีความละเอียดอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลเหมือนกันครับ แล้วก็เรื่องของขุมพลังกันบ้างครับสำหรับตัวเนี้ยที่มีข่าวหลุดมาว่าจะใช้เป็นของ MediaTek ใช่ไหมครับก็ตามคาดครับตัวนี้จะใช้เป็น MediaTek Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ครับ ซึ่งสามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่ สี่จุดสองหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์เลยครับ มาพร้อมกับหน่วยประมวลผลในเครื่องเป็น วี สาม Plus ด้วย เพื่อยกระดับการถ่ายภาพของ vivo X300 Series ให้สูงขึ้นและก็ก้าวกระโดดไปกว่าเดิมครับ และนี่นะครับก็คือข้อมูลที่หลุดออกมาทั้งหมดของ vivo X300 Series ณ ปัจจุบันนี้ครับ ก็อีกแค่ หนึ่ง เดือนเท่านั้นเองก็จะเปิดตัวแล้ว ส่วนประเทศไทยเราเองครับก็รอไม่นานครับ vivo X300 Series ได้วางขายในประเทศไทยแน่นอน ใครเป็นแฟนๆ vivo ครับ เตรียมเก็บเงินรอได้เลยครับ สิ้นปีนี้ได้จัดแน่นอนครับ